สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับกับผมอาจารย์โอมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะ
ก็มาถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเดือนแห่งการแห่เทียนเข้าพรรษานะฮะเป็นช่วงที่จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับงานบุญกุศลงานใหญ่
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการแห่เทียนเข้าพรรษาเข้ามาด้วยประมาณนี้แต่
ใช่ค่ะแต่ก็คงจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิธีการการจัดการงานประเพณีต่างๆ เพื่อเป็นการลดการติดเชื้อของโควิด -19 ด้วยนะคะ
ครับผมก็คงอาจจะใช้เกี่ยวกับโทรศัพท์ไอที
ใช่ค่ะ
นะฮะเปิดกล้องหรือไม่ก็การแห่เทียนทางออนไลน์
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เกิดขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะที่เราพูดไปที่6ราศี
โอเค ค่ะ 6 ราศีแล้วนะอาจารย์โอมตั้งแต่ราศีมังกรถึงราศีเมถุน
ครับผม ครับผม
นะอาจารย์โอมลองคร่าวๆดูซิมังกรก็รู้สึกจะ
มีเซ็งๆครับผม
ดูเซ็งๆหน่อยเดือน ส่วนราศีกุมก็จะดูมีอะไรตื่นเต้นให้ทำเยอะแยะมากมายนะสำหรับชาวราศีกุม
มีเน้นเกี่ยวกับสวยๆงามๆมีความมโนจินตนาการเก่ง
ใช่ค่ะ โอเค ส่วนราศีมีนก็จะออกแนวเคลื่อนไหว
เขาเรียกคึกคัก
คึกคัก
ไม่อยู่กับที่
การเดินทางการขยับขยายแล้วจะดี
การเดิน มีการเดินทางเกิดขึ้น
โอเค ถ้าเป็นในราศีเมษก็รู้สึกว่าจะ เหมือนเจอคนจริงใจ
ใจประสานใจ
เจ ออะไรดีๆเกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกอ่อนไหวอ่อนโยน รู้สึกดีมีความสุขนะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน <laughs> อะไรประมาณนี้หรือมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องการดูแลคนเจ็บคนป่วยรักษาพยาบาลก็ได้
ใช่แล้วนะ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ราศี
พฤษภ
พฤษภก็การทำงานที่ต้องมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวพันหรือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนแห่งการเร่งหารายได้เกิดขึ้น
มีทีมมีกลุ่มมีร่วมมือร่วมใจกันอะไรประมาณนี้
นะ ใช่ค่ะ แล้วก็ ราศีสุดท้ายเมื่อกี้คือราศีเมถุน อันนี้ก็เป็นลักษณะของการแข่งขันนะคะ
เมถุน
เดือนนี้ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่พัฒนาความก้าวหน้าก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ต้องมีการแอคทีฟนะ แล้วก็พัฒนาตนเองเนาะ
ใช่ชีวิตก็จะไปพัวพันกับคนมีสีราชการในเครื่องแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ประมาณนี้นะครับตรงนี้นี่คือ
ทีนี้ก็มาในส่วนของอีก6ราศีหลังนะคะ อาจารย์โอม
มาเลยราศีกรกฎ
ราศีกรกฎอาจารย์โอมค่ะเป็นผู้พยากรณ์
ครับผม กรกฎได้ไพ่การกลับมาของสิ่งเดิมๆนะ
ยังไงบ้างคะ
ก็คือช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะได้เจอเพื่อนเก่า แฟนเก่าหรือไม่ก็กลับไปทำงานเก่าหรือไม่ก็มีเกณฑ์ได้ไปสถานที่ที่เคยไป
ค่ะ
ชาวราศีกรกฎช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวพันกับสิ่งเดิมๆนะฮะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์
ค่ะ
return กับสิ่งเดิมๆอาจจะมีอะไรเดิมๆกลับมาเกี่ยวพัน
ค่ะ ค่ะ
ภาพเหตุการณ์อดีตนะฮะตรงนี้หรือไม่ก็สถานที่เก่าๆที่คุณเคยทำหรืออาชีพหรือวิชาความรู้ที่คุณเคย
อ่าฮะ
ทำไว้เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะกลับมารื้อฟื้นทำมันต่ออีกก็ได้
เอามาเคาะฝุ่นหน่อย
อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปทำงานเดิม
ค่ะ
งานเก่าหรืองานที่คุณ ไม่เคยได้ทำไปแล้วเนี่ยหรือไม่ก็เคยทำไปแล้วเนี่ยกลับไปทำแบบเดิมก็ได้
อืม ค่ะ
หรือกลับไปทำงานที่เดิมก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะหรือมุมหนึ่งก็คือในช่วงนี้ในสายงานเนี่ยอาจจะต้องมีเส้นสายมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือหน่อยจะดีมีเด็กเส้นเด็กฝากซะหน่อยอะไรประมาณนี้คุณอาจจะดำเนินการไปฝากเขาเองหรือไม่ก็มีคนมาฝากคุณก็ได้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวพันกับเรื่อง
อา อื ม อานะ อืม
เดิมๆเดิมๆก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะได้กลับไปซื้อขายกับสิ่งเดิมๆ
ยังไงเอ่ย อ๋อ
เป็นอาชีพที่คุณเคยซื้อเคยขายมาก่อนก็ได้
อา
หรือไม่ก็อีกมุมหนึ่งก็คือช่วงนี้คุณจะเกี่ยวพันกับเด็กๆเด็กๆคือค่าใช้จ่ายกับลูกค่าใช้จ่ายกับหลานค่าใช้จ่ายกับบริวารลูกน้องมีค่าใช้จ่ายกับคนรอบข้างเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมันจะไม่ใช่เรื่องตัวเองในเรื่องเงินทอง
ค่ะ อืม อื มๆ ค่ะ อืม
เป็นเหมือนการคุณต้องเข้าไปช่วยเหลือบริวาร
ค่ะ
บางทีจะเป็นเจ้าของกิจการก็ช่วยเหลือลูกน้อง ถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ดูแลลูกหลานอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม อืม
<coughs> ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ตามดวงชะตาชาวราศีกรกฎช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยเด็กเล็กๆน่ารักน่ารักคุณอาจจะอยู่กับลูกมีความสุขกับหลานมีความสุขกับเด็กๆบริวาร
ค่ะ อืม อืม อืม
หรือดวงคุณเองคุณจะได้เจอแฟนเก่าเพื่อนเก่า
อืม
นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะอยากมีลูกมีบุตรก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ช่วงนี้ความรักของราศีกรกฎจะเกี่ยวพันกับเด็กๆนี่คือชาวราศีกรกฎนะครับตรงนี้นะฮะ
อืม อืม อาโอเคอะสำหรับชาวราศีต่อไปคือราศีสิงห์ ถูกไหมคะ
ใช่แล้ว
ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างโอ้โฮชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะเกี่ยวพันกับคนอ่อนวัยเกี่ยวพันกับคนอายุน้อยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะคะเดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนในหลายๆทิศทางเพื่อให้ทุกอย่างมัน
อ่ะฮะ
ทันยุคทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง
ครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานนะคะทุกอย่างคือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะมีในเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาสิ่งที่ไม่เคยได้ร่ำเรียนสิ่งไหนที่อยากรู้อยากเรียนในเดือนนี้อาจจะมีคอร์สในเรื่องของการเรียน ระยะสั้นบางอย่างเกิดขึ้นเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานอยากจะเรียนรู้หรือค้นคว้าอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเพิ่มวิทยาฐานะหรือเป็นการเพิ่มศักยภาพหรือโอกาสทางด้านของช่องทางการทำงานคุณอาจจะต้องเรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะและที่สำคัญในที่ทำงานคุณอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของบริวารใหม่ๆลูกน้องนะคะต่างๆในเรื่องของการเทรนการสอนอะไรต่างๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับเด็กบริวารบุตรหลานหรือกิจกรรมทางด้านสังคมซะส่วนใหญ่หรือมูลนิธิต่างๆหรือเดือนนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับมูลนิธิเพื่อเป็นการสร้างหรือการช่วยเหลืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกหัวใจพองโตการทำบุญหรือการใช้จ่ายเงินแล้วรู้สึกมีความสุขในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
ครับผม
นะคะหรืออีกมุมนึงชาวราศีสิงห์อาจจะต้องทำตัวเด็กเช่น
อืม
เสื้อผ้า ชุดเดิมๆเก่าๆคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงซื้อใหม่ทำตัวให้ดูสดใสร่าเริงแล้วก็ดูแอ๊บแบ๊วดูน่ารักมากขึ้น
กลับมาเป็นวัยรุ่น
ใช่กลับมาเป็นวัยรุ่นใหม่ๆเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดูสดใสแล้วก็ดูทันยุคทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง
ครับ อืมครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบอกได้เลยค่ะว่าเดือนนี้ตัวคุณก็จะเป็นเหมือนลักษณะความรักที่ต้องดูกระชุ่มกระชวยนิดนึง
ครับ
เดือนนี้อาจจะหื่นเด็กก็ได้นะ
อยากกินเด็ก
สาย อยากกินเด็ก
กรุบกริบ
กรุบกริบ
อ่า
เพราะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ถ้าคนที่ยังไม่มีคู่นะคะบอกได้เลยว่าตัวคุณเองอาจจะมองรักต่างวัยเกิดขึ้น
ครับ
นะอาจจะมาชอบคนที่ อายุน้อยกว่านะคะหรืออะไรที่มันดูสดใสดูแบ๊วๆแล้วดูหัวใจพองโต
อืม ครับผม
ชาวราศีสิงห์ก็จะรู้สึกจะโอนเอียงมาทางทิศทางนี้
อืม
แต่ถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วอาจจะวางแผนเรื่องการมีบุตรสุดแสนจะน่ารัก
ก็ได้
นะอาจจะเรื่องของวางแผนการมีครอบครัวการมีชีวิตคู่ในเรื่องของอนาคตร่วมกันและที่สำคัญเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะมีความสุขในสิ่งที่เขาทำนั่นเองนะคะ
อืมนี่คือราศีสิงห์นะฮะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาถึงราศีกันนะครับ
ราศีกันไงบ้าง
ราศีกันในไพ่เศรษฐี
โอ้โห
โอ้โห ดวงชาวราศีกันนะผมบอกเลยว่าดวงชะตาเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
มีเฮมีเฮ
ของชิ้นใหญ่
ใช่ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์
โอ้โห
การซื้อขายของชิ้นใหญ่
ไม่ธรรมดา
มีเกณฑ์วางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านบ้านรถที่ดิน
สิ่งปลูกสร้าง
นะฮะ การซื้อขายทุกรูปแบบนะฮะหรือไม่ก็ของแบรนด์เนมของมีราคาของมีค่าเพชรนิลจินดาอะไรอย่างนี้นั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งที่มีคุณค่าถ้าเป็นในเรื่องงานก็บอกเลยว่าเน้นงานในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานใหญ่เลย
อืม งานใหญ่เลย
งานใหญ่ทำงานใหญ่
บิ๊กโปรเจกต์เลยนะอืม
หรือมีเงินที่จะเน้นงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ
จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เป็นพิเศษ
โอ้โห
นะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือชาวราศีกันช่วงนี้จะออกแนวหัวหน้าผู้นำ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าผู้นำซะหน่อยนะฮะถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินในช่วงนี้ชาวราศีกันคิดแต่เรื่องเงินเรื่องตัวเลข
อืม อ่า
แต่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
น่า
นั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันจะคิดในเรื่องเกี่ยวกับด้านเงินก้อนใหญ่
ค่ะ
เงินร้อยเงินพันไม่เอา
โอ้โห
เอาเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านประมาณนี้นะ
แสนเงินล้าน โอ้โห
แล้วก็ ชาวราศีกันต้องเน้นแบรนด์เนม
อือหือ
ต้องเน้นของมีค่าต้องเน้นของจริงของปลอมไม่เอา
หรูหรา
อะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นการแต่งตัวก็บอกเลยว่ายี่ห้อทั้งตัว
หมาเห่าอืม โอ้โหดูยิ่งใหญ่จังเลยนะราศีนี้นะ
แบรนด์เนมทั้งตัวอะไรเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องความรัก
เป็นไงบ้าง
ชาวราศีกันก็มองแต่คนมีเงินเท่านั้นนะครับเพราะนั่นคือชาวราศีกันช่วงนี้
<laughs> คนร่างใหญ่ด้วยไหม
ตัวใหญ่
ตัวเล็กไม่ชอบนะราศีกันอ่ะ
อวบขาวไอเฮียมาเลย
ผู้หญิงก็ต้องไซส์
บิ๊กๆหน่อย
บิ๊กๆหน่อยดูหน้ากอดตุ้มุติมินะ
ใช่น่ารักน่ารักเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันนะฮะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะคิดในเรื่องเกี่ยวกับเงินและเรื่องรักต้องได้เข้าไปเกี่ยวพันกันไม่รวยไม่มีเงินไม่คบไม่สนใจ
ค่ะ อืม เอ้ยแหละราศีกันนะ
หรือมุมหนึ่งคือถ้าเป็นเรื่องความรักก็ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือกัน
อ่า
อาจจะเว้นวางแผนซื้อของชิ้นใหญ่ด้วยกันก็ได้
โอเค
นี่คือราศีกัน
ดิฉันแนะนำนะว่าใครที่มีญาติมีมิตรที่อยู่ในราศีกันนี่ควรเกาะติดสถานการณ์เข้าไว้นิดนึงเพราะว่า
ครับ
เดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีกันรู้สึกจะหวือหวาที่สุดนะเนี่ยเท่าที่ดูนะ
อ่า ครับผมครับ
อ่ะโอเคก็ดูแล้วให้สนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นกันไปอะไรที่แนะนำให้แก้ไขก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปแล้วกันเนาะ
ประมาณนี้ ครับผม
อาจารย์โอมค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจออีก3ราศี
สุดท้ายนะคะ
ตุลพิจิกและธนูครับผมครับ
ค่ะ
ครับผมก็มาถึงช่วงที่สุดท้าย
อาจารย์โอมตื่นเต้นกันอยู่นะหลายท่านก็โหรอตื่นเต้นกันอยู่เพราะว่าเหลืออีก 3 ราศีนะอาจารย์โอม
ใช่ครับ มาเหลือราศีตุลราศีพิจิกและธนู
ใช่ค่ะ
นะครับต่อไปก็เป็นราศีตุลนะฮะเอาอาจารย์นิชนันเลย
เรามาพยากรณ์กันค่ะว่ากรกฎา
เดือนนี้
เดือนนี้ตุลเขาจะเจอกับอะไรนะตื่นเต้นกันเหมือนกันนะ
ครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดาเมื่อตะกี้อาจารย์โอมนี่เทปที่แล้วบอกว่าราศีกันเนี่ย
อืม
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำใช่ไหม
ใช่
ราศีตุลเขาก็ไม่น้อยหน้านะโชคดีเหมือนกัน
ครับผม โอ้โห
เดือนนี้ชาวราศีตุลบอกได้เลยค่ะเป็นโอกาสที่คุณจะมีโอกาสมีโชคดีเกิดขึ้น
อืม
โดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันเรื่องอะไรเรื่องเงินโดยตรงเลย
สุดๆแม่เจ้า
นะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวราศีตุลจะมีโอกาสมีประสบโชคดีในเรื่องของการเงินซึ่งที่ผ่านมามันก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละ
อืม
แต่อย่างน้อยๆเดือนนี้มันก็ไม่ขาดมือแน่นอนในเรื่องของการเงินนะถ้าเป็นในเรื่องของสายงานคือการได้รับโอกาสอาจารย์โอม
ไม่ธรรมดา สุดยอด
เดือนนี้ชาวราศีตุลเขาจะได้โอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะเกิดจากกรรมดีหรือการ กตัญญูหรือการซื่อสัตย์สุจริตที่เขาพยายามสะสมมาแหละชาวราศีตุลในเดือนนี้เขาจะได้รับโอกาสเช่น
ครับ
ถ้าคนที่สอบในเรื่องของการสอบบรรจุหรือการสอบแข่งขันข่าวดีในเรื่องของการแข่งขันต่างๆเขาจะมีโอกาสได้ช่วงชิงเกิดขึ้น
อืม
สำหรับชาวราศีตุลนะคะและที่สำคัญในเรื่องของสายงานเนี่ยมันจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เอื้อเข้ามาเกิดขึ้นเช่นบางคนจะมีโอกาสได้ขยับขยายเรื่องของตำแหน่งบทบาท
ครับ
นะซึ่งขยับบทบาทการเงินหรือรายได้มันก็ต้องโตขึ้นตามขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกมีโชคดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ
อืม อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะโดยปัจจุบันเนี้ยชาวราศีตุลเขาเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของลูกหนี้หรือเจ้าหนี้เกิดขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของลูกหนี้เก่าๆเดิมๆที่เคยเงียบหายไม่เคยใช้หนี้ต่างๆตามยากแสนยากเนี่ยเดือนนี้อยู่ดีชาวราศีตุลอาจจะมีลูกหนี้ติดต่อกลับเข้ามา
อืม
ทำการขออยากจะคืนในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คาดคิด
อืม
หรือถ้าตัวของคุณเองอาจจะขอความช่วยเหลือหรืออาจจะเข้าสู่สถาบันในเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าคุณจะได้รับการอนุมัตินะทำให้การบริหารจัดการทางด้านการเงินของคุณเนี่ยคล่องมือมากขึ้นมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินในเรื่องของการขยับขยายหรือการทำธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าชาวราศีตุลก็จะต้องเป็นรักเชิงธุรกิจด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ใช่เจอสายเปย์
ต้องเจอสายเปย์ถ้าใครที่เป็นคนโสดบอกได้เลยนะคะใครที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชาวราศีตุลไม่มีตังค์ไม่ช่วยเหลือ เป็นความรักแบบใสซื่อโดยที่ไม่ช่วยเหลือเรื่องการเงินคงไม่ได้รับรักจากชาวราศีตุลแน่นอน
บางทีราศีตุลอาจจะเป็นฝ่ายให้ก็ได้
หรือให้กันช่วยกันนะ
หรือเป็นขอก็ได้
หรือไปขอเขาหรือว่าเขามาช่วยเหลือก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักมันจะเป็นเรื่องของการเอื้อกันหรือบางคนก็จะมีวางแผนเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักนั่นแหละนะอาจารย์โอมถ้าคนที่เป็นโสดนะคะเป็นเรื่องของการเงินช่วงนี้ตัวคุณอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้าคล่องตัวทำให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสนุกสนานเลยสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
ประมาณนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ครับผมครับ ครับผมครับคราวนี้มาถึงราศีพิจิกนะฮะ
โชคดีกันไป
พิจิกได้อะไรมาพิจิกได้ไพ่คิดเยอะคิดมากเดือนที่แล้วก็เครียดเดือนนี้ก็คิดเยอะอีก
ยังไง จะคิดทำไมเนี่ย
เพราะนั่นคือช่วงนี้
ผมร่วงบ้างไหมราศีนี้
ชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะมีเรื่องให้คิดมากเยอะคิดนู่นคิดนี่หวาดระแวงคิดเรื่องโควิดคิดเรื่อง
สุขภาพก็ไม่ค่อยดีปะ
สุขภาพเครียดนู่นนี่นั่นบางทีไม่ใช่เรื่องตัวเองเครียดเรื่องการเมืองดูทีวีก็เครียด
ดูเยอะไปไหมเสพเยอะไปไหม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเสพข่าวเยอะมากคิดมากเครียดเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกคุณจะมีเกณฑ์ที่จะคิดเยอะคิดมาก
ระมัดระวังผมร่วงดิฉันห่วงเรื่องสุขภาพผมนะนี่
นะฮะเพราะนั่นคือบางทีคิดมากไปเองจิตตกไปเอง
ฝันร้ายซะงั้น
เครียดไปเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ไม่มีอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องงานก็แน่นอนครับอดคิดมากคิดเยอะไม่ได้หรือไม่ก็ต้องใช้ความรู้ใช้สมองเยอะ
ค่ะ เจอคู่แข่งนะ
ช่วงนี้ ราศีพิจิกต้องบอกเลยว่าใช้สมองใช้ความคิดเยอะนะฮะมีเกณฑ์เรียนสอบก็ได้นะหรือไม่ก็ต้องอ่านหนังสืออย่างเคร่งเครียด
เอาจริงเอาจังว่างั้น
อะไรอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็เจอปัญหาการแข่งขันหรือไม่ก็มีเรื่องให้ต้องคิดนะฮะวิเคราะห์ในเรื่องงานต้องคิดเยอะนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนคิดเรื่องตัวเลขเยอะนะฮะหรือไม่ก็อีกมุมหนึ่งก็คือคิดเรื่องลูกหนี้เมื่อไหร่จะจ่ายหนี้ฉันอะไรเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็กลัวเจ้าหนี้
เราเป็นหนี้เขาได้ไหม
เราเป็นหนี้เขากลัวเจ้าหนี้มาทวงอะไรเงี้ยเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีเกณฑ์คิดเรื่องพวกนี้หรือไม่ก็คิดเรื่องว่าคนกลัวคนจะมารบกวนเรื่องเงินกลัวคนจะมาหยิบยืมอะไรประมาณนี้
หวาดระแวงรอบข้างไปหมดเลยไหมเนี่ย
อะไรประมาณนี้นี่คือคิดเรื่องตัวเลขเยอะเหมือนกันคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักนะฮะชาวราศีพิจิกก็จะคิดเยอะ
ยังไงล่ะ
บางทีก็อาจจะห่วงคนรัก เครียดกับคนรักคิดมากกับญาติพี่น้องคิดมากกับเพื่อนคิดมากกับบริวารหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะหวาดระแวงกังวลในเรื่องเกี่ยวกับด้านบริวารรอบข้าง
แล้วอย่างนี้จะมีความสุขไหม
ก็อดคิดมากใช่เพราะนั่นคือดาวราศีพิจิกก็จะอดคิดอดกังวลอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นสุขภาพก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับด้าน
ไมเกรน
ไมเกรนปวดหัวผมร่วงคันศีรษะ
ใช่
หรือไม่ก็ประเภทนอนแล้วฝัน
ฝันร้าย
ฝันแปลกๆฝันแบบจินตนาการจิตหลุดร่างลอยออกไป <laughs> ฝันเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น
อ๋อไปเรื่อยเลยนะ
อะไรอย่างนี้นี่คือราศีพิจิกประมาณนี้ครับผมครับ
อาจารย์โอมแนะนำหน่อยดิเขาควรทำยังไงบ้างแก้หน่อยดิ
ก็พยายามอย่าไปคิดมากพยายามหาสิ่งบันเทิงทำพยายามหาสิ่งที่ตัวเองมีความสุขทำอาจจะไปอยู่กับเด็กๆอยู่กับลูกอยู่กับสัตว์เลี้ยง
อะไรน่ารักน่ารัก
สิ่งบันเทิงสวยงามดีกว่า
มากกว่าหมกมุ่นกับ
พยายาม หลีกเลี่ยงสื่อด้วยนะอย่าไปเสพสื่อมากอย่าไปดูข่าวเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ
รู้สึกจะอินกับชีวิตมากเกินไปดูเนาะดูแล้ว
ถ้าผม
อ่ะมาดูราศีน้องคนสุดท้องค่ะราศีปิดท้ายรายการในวันนี้
ธนู
คือชาวราศีธนูนั่นเองเป็นอย่างไรบ้างแทนแทนโอ้โห ชาวราศีธนูได้ไพ่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
สุดยอด
บอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูเขาจะมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความรู้ศักยภาพต่างๆ โอกาสต่างๆกำลังจะเข้ามาเยือนสำหรับเรือนชาวราศีธนู
อืม โอ้
บอกได้เลยนะคะว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูคุณควรมุ่งมั่นตั้งใจ คิดจะทำอะไรให้มุ่งมั่นตั้งใจ อย่าเลาะแหละ อย่าเป็นแค่โปรเจกต์ อย่าทำแค่ล้อเล่น
อืม อืม
ถ้าเกิดคุณจริงจังขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นคือโอกาสในการเติบโตของคุณในอนาคตอย่างสวยงามแน่นอน
สุดยอด
ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานนะคะ บอกได้เลยว่าชาวราศีธนูจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การรักและการเอ็นดูคุณ
อืม
แล้วก็ติดตามผลงานของคุณอยู่ตลอดเวลา
สุดยอดเลย
นะ ถ้าคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบอกได้เลยมีการขยับขยายสาขาวางแผนในเรื่องของการขยับขยายการเติบโตเกิดขึ้น
อืม อื
การพัฒนาความคิดไอเดียบรรเจิดมากๆเลยสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้
ม โอ้แสดงว่าธนูนี่เก่งขึ้น
นะคะ เก่งขึ้นพัฒนาขึ้น
นะเรียนรู้ได้เร็วปรับตัว
ใช่ ปรับตัว
<laughs> อะไรประมาณนี้
อยู่กับยุคโควิดให้ได้ โดยที่เขาจะไม่มองในมุมลบบอกได้เลยว่าชาวราศีธนูจะเปลี่ยนแปลงในความคิด
อืม
เขาจะไม่เสพสื่อเยอะ เขาจะไม่ไปคิดมากซีเรียสกับสื่ออะไรที่ทำให้เขาต้องจิตตก
อืม
เขาจะมองอีกมุมหนึ่งเพื่อเป็นการพัฒนาซึ่งสวนกระแสกันไปเลย
สุดยอด
นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินบอกได้เลยค่ะ เขาจะมีเกณฑ์ลงทุนในเรื่องของการ เอามาพัฒนาตัวเองเช่นอาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนเรียนรู้อะไรต่างๆ
อืมอืม
สิ่งที่เขาไม่รู้เพื่อเอามาพัฒนาตนเองให้เขาเติบโต แล้วก็อยู่ในจุดที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะคะ และที่สำคัญคือการเงินของเขาก็เติบโตและพัฒนาขึ้นด้วยเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่
จากหารายได้ได้หลักหมื่น อาจจะเพิ่มเป็น 20,000 30,000 หรือ 40,000 เติบโตขึ้นได้อย่างสง่างามเลยทีเดียวนะ
ดีจริงๆเลย
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนั่นก็คือการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
ถ้าคนที่เป็นคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนที่มีการพัฒนาตนเอง เช่น ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่เจอความรักที่ไม่ค่อยจะสู้ดี ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้ชาวราศีธนูอาจจะทำให้ความรักของคุณพัฒนาขึ้น
อืม
บางคนคบกันยังไม่ได้มองอนาคตร่วมกัน เดือนนี้อาจจะมองอนาคต มากขึ้นก็ได้ และที่สำคัญในเรื่องของความรักของคุณจะมีการวางแผนที่ชัดเจน แล้วก็มีความสุข แล้วก็ปรับตัวอยู่กับคนรักอย่างมีความสุขนั่นเองสำหรับชาวราศีธนู
อ่าครับผมก็จบกันไป
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
12ราศี
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาดูสรุปนะฮะราศีที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือราศีพิจิก
เครียดเครียดเครียดหน่อย
นะครับ แล้วก็ราศีที่2คือที่ต้องระวังคือราศี
มังก
มังกรนะครับ
ร อันนี้2ราศีนี้ที่เป็นราศีต้องระวังใน12ราศีก็มีแค่ 2ราศีนี้
ครับ ใช่ครับระวังส่วนมากจะเป็นระวังเรื่องความคิดนะ
ที่ ความคิดความเครียดจิตตกคิดมากผมร่วงความรู้สึก
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนราศีที่เด่นๆก็มีราศีกันนะฮะ
อันนี้โปรเจกต์ใหญ่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ราศีกันมาแรงแล้วก็ราศีตุลเลย
นั่นแหละ
นะติดกันเลยนะฮะ
และอีกราศีหนึ่งคือ
ตรงนี้ ก็ธนู
ธนู
ประมาณนี้นะฮะ
อันนี้คือติด1ใน3ราศีท็อป 10
ที่ดี
ที่ดีนะคะ
นะนี้
นอกเหนือจากนั้นก็เป็นราศีระดับกลางๆก็ไม่ได้ซีเรียสมากทุกอย่างยังพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องแต่มี 2ราศีที่ยังพะวงอยู่ก็คือมี
ครับผม ครับผม มังกรกับพิจิ
มังกรกับพิจิกนะคะ
ประมาณนี้ครับผม
นี่ก็เป็นการสรุปดวง ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ
ครับผมวันนี้ก็ผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ก็ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ